นี่คือพระเขี้ยวแก้ว ที่ประดิษฐานอยู่ใน วัดพระพุทธบาท สระบุรี อยู่ในวิหารคลังบน ใกล้ๆกับรอยพุทธบาทนั่นแหละ คนหลายคนไม่รู้ว่าที่นี่มีของดีคือพระเขี้ยวแก้ว คือไปสนใจแต่พระพุทธบาทอย่างเดียวเนี่ย ตรงนี้สำคัญมาก สวยมากของเก่าแก่แต่โบราณ ความมีสี่แห่งในโลกที่ประเทศไทยก็มีเหมือนกันนี่ ไม่ต้องไปศรีลังกาแต่มาที่เมืองไทยก็ได้แล้ว คนที่มีเงินไม่มากไม่ต้องไปศรีลังกา <laughs> มาที่เนี่ยที่สระบุรีในวิหารคลังบน นะ เขาจะแย้มให้ดูนิดหนึ่งเนี่ยคนเฝ้าใจดีให้แย้มให้ดูนิดหนึ่ง สำหรับผู้ที่ไม่มีโอกาสได้ไปดูจากคลิปวิดีโอนี้ เป็นบุญของเรา ได้เห็น นี่
ได้ต่อพระเจ้าสร้อยเจ้าความว่า พระราชองค์นี้ต่อไปจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษ
ปกติเวลามีงานประจำปี จะใส่บุษบกนำออกไปแห่ให้ชาวเมืองได้กราบไหว้ อยู่ในวิหารคลังบนด้านหลังเป็นพระศรีอริยเมตไตร แล้วก็พระพุทธรูปเก่าๆแต่โบราณตั้งแต่สมัยอยุธยา นี่
สุดแล้วพระองค์เช่นกันขอรับ